เดินเข้าไปเคลียร์กันสองคน
ได้ได้พี่เดินทั้งด่านแล้วกันเดี๋ยวไปกันไปกันไปกัน
งั้นเดี๋ยวงั้นเดี๋ยวคนที่เดินฝั่งเนี้ย
พูดพี่โดนโค้งแรก
ไปด้วย
ตายแล้วไง
ผมบัคเฮเว่น
Revealing area.
สโมก
Blocking sight.
เพราะว่าอยู่ไปนะ
Reloading.
Barrier deployed.
ระวังแฟงข้างบนตัวนึง
ไม่ได้ดู
ข้างบนตัวนึงเฮเว่นหนึ่งสองมีฟันกำแพงอยู่
อุ้ย
One enemy remaining.
ตัวคมนี่คมนี่ตัวนี้คม
ตัวนี้คม
หนึ่งนัดหนึ่งนัดหนึ่งนัด
คมจริงคมจริง
โอเคโอเคเดี๋ยวลอง
Last player standing.
เพียห้าสิบห้าห้ามันไล่เป้าเรื่อยนะพี่ค่อยเล่น
มาไม่ได้
เล่นมาอยู่
มาไม่ได้มาไม่ได้
Drop in a smoke.
ยิงมันพี่รออะไรอ่ะ
รอโดยโชว์อยู่รอให้เป้าเข้า
Still in sight. Still in sight.
ผมผมผมวอนะพี่นะ
ไป
สไปโอ้โห
เฮ้ยโรเทต
ผมโดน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 
เพชรอยู่ข้างตัวนึงตัวสตันรีโหลด
One enemy remaining.
ข้างบน
You were barely worth the effort.
Last player standing. One enemy remaining.
I have the spike.
เอาใหม่ทุกอย่างตัวให้ตัวให้ตัวให้
No peeking.
โ
ประสาทหยุดเลย
เราเช็คซ้ายก่อน
ผมเดินให้ก่อนผมเดิน
Get out of my way.
ไปนะ
Take flight.
Drop in a smoke.
Cutting their vision. Still in sight.
Enemy spotted.
มาระวังล่างกันเลยใช่ปะเฮเว่น
เฮเว่น
ในสโมกปะ
เฮเว่นเฮเว่นข้างบนยัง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 ไม่ลงยังไม่ลงอ่าสองตัวสองตัว
No peeking.
ข้างบนข้างบน
Cutting their vision. Still in sight.
โอ้ยเอาในสม
Blocking sight.
Still in sight. Cutting their vision.
Spike down B.
แล้วกูเกิดก็ไม่ได้แล้ว
มา มาตรงนี้ตรงนี้
One enemy remaining.
หมดปะ
ตายแล้วตายแล้ว
ตัวนี้
ไม่ตายไม่ตาย
Cutting their vision.
เป็นล้อเหลี่ยงครับ
เฮ้ย heaven มีตัวหนึ่ง
Enemy spotted A.
โอเคโอเคโอเค
ไปเลยไปเลย
Blocking sight.
ตาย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 
heaven ตัวหนึ่ง
One enemy remaining.
ผมนั่งผมนั่ง
อยู่ตรงนี้เยอะใช่ไหมผม
โยนไม่ไหว
ใช่ใช่
Get out of my way.
ไอ้เดี๋ยวผม
เฮ้ยเอ้ยไกลวะไกลวะ
No escape.
โดนนั่ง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 
Cutting their vision. Still in sight.
Dropping a smoke.
หลังซ้ายหลังซ้ายหลังซ้ายนี่ละร้อยหนึ่งมันดูดเลือด
Pull them to their grave.
นี่ไง
Enemy spotted B.
สองตัวพี่สองตัวเลยสองตัวขวา
เฮ้ยเอา
ขวาขวาล่างหมดเลยพี่ล่างหมดเลยข้างล่างหมดเลย
เก้าตัวสองตัวสองตัวผมจะไปสามสาม
Last player standing.
Spike's down.
One enemy remaining. Spike down B.
แปลงร่างโชว์มันไป
ไปแล้วอยู่
ด้วย
รอดมาได้
แปลงร่าง
Last round in the half.
ลิฟต์ยิงกูมันเอาปืน กลกูไม่โดน
Last call for all the things
จะลิฟต์ยิง
we kill 'em
กูตา
with. Buy up.
มาดิ
จะรีบเข้าหัวกันชั่วโมงอ่ะ
ชั่วโมงหนึ่งรอมึงอ่ะ
เอาจริงก็เนี่ย
เฮ้ยไอ้เหี้ย
บีบีบี
ผิดผิดผิด
ไปแล้วไปแล้ว
Spike down B.
Enemy spotted mid.
เจ๊คือลุมกัน
เหี้ยได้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 ไล่เล่นเลย
Die and be
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
Spike planted.
แม่งตีจัด
บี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 
ไปบี
เก็บออฟเลยเก็บออฟลุมลุมลุมกลาง
Spike down B. Spike planted.
โอ้ยเหี้ยเขาว่าตายมีเจ็ตอีกตัวนึงว่ะ
นี่จะตายป่ะหรือ
ยิงทะลุไม่ตายไม่ตายเจ็ตอยู่ขวาพี่
โอ้ปืนไม่มี
My ult's ready.
มาแป๊บที่มีบาย
ขวานั่นได้
Still in sight.
Last
มันล้อหลอกว่ะ
Blocking movement.
เอ๊ะบีนะ
เฮ้ยขบวนมีมีมีกลางตัวนึง
ผมผมผมนั่ง
Get out of my way.
โอ้แม่ง
เฮ้ยมันกลับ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 
กลัวมันกลัวมันกลัวตัวพี่
เลน่าร้อยหนึ่งเลน่าร้อยหนึ่ง
Pull them to their grave.
โอ้ย
Reeling them in.
โดน
Target escape.
ไอ้เพื่อนไม่ลงมาแล้ว
ได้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 เปรียบได้เปรียบ
เลน่าฮิวนะ
กลางสองกลางสอง
รอรอรอไม่ต้องรีบ
พี่โลพี่โล
ชิวชิวชิวเล่นจำนวนได้เล่นจำนวนได้ชิวชิว
ผมขึ้นไปดูเพื่อนนะขึ้นไปดูช่วย
ไปเลยไปเลยไปเลย
ไอ้ดาวเหรอ
ไม่รู้ไม่ดาวไม่รู้
ไปดาวไหนอ่ะ
ไม่มีไม่มี
ไม่ดาวไม่ดาวไม่ดาวพี่
อยู่ที่ตัวว่า
รอได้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 เล่นเล่นพร้อมกัน
พี่มีพี่มีตาให้สองลูกด้วยตอนจะเข้าไปถ้าได้เขา
สิบห้า
เลน่ามันอยู่ในอันตีนะ
Thirty seconds left.
มันได้หิวปะใช่ไหม
ได้หิวได้หิว
ฮิวฮิวฮิว
เอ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 
รอได้
มีสแกน
สองตัวสองตัวครบเลย
ดันดันบ้านเราปะ
รอรอรอ
Spike planted. One enemy remaining.
บ้านเราหลังบ้านเรา
มีตามมีตามมีตามรอแป๊บแป๊บแป๊บ
ฉีกเป้าได้นะ
มีตามมีตาม
Revealing area.
นี่หน้าหน้าซ้ายเลย
หน้าพี่หน้าหน้าหน้า
กันพร้อมกันพร้อมกัน
Still in sight.
ลูกไปเพชร
ข้างนอกข้างนอกข้างนอก
Still in sight.
Target spotted.
สวย
ใช่ครับเก็บต่อไม่มีใครไม่ได้
เออฝั่งข้างหลังนะ
ดูข้างบน
เอ้ยเงียบนะ
เงียบกันพี่
เออ
ดีฟอลไม่ดีฟอลไม่ดีฟอลไม่ดีฟอล
Back like I never left.
Cutting their vision.
เฮ้ย
ใจเย็นครับใจเย็น
จะได้เปรียบได้
No escape.
Cutting their vision.
You had your fun.
ถอยเลยถอยเลย
My turn.
ไหวไหวไหว
โอ้ผมไปไปไหนไป
ไม่หลบไปหลบพี่
ข้างบนเลยนะ
Over there.
ข้างล่างไว้
ล่างหนึ่ง
ใจเย็นใจเย็นไม่ต้องไม่ต้องสู้ไม่ต้องสู้
เอ้าโอ้เลยหน้าร้อยห้าพี่ไม่รู้น่าจะไม่มีหิวแล้วอ่ะร้อยห้าร้อยห้า
เท่าไหร่เท่าไหร่
โอเคผมหยิบหยิบไปร้อยห้า
ชิวชิวชิวไม่ต้องพีครับชิว
ไม่ต้องพีแล้วไม่ต้องพีแล้ว
อ๋อ
เล่นจำนวนคนได้พี่ได้เปรียบมันเจ็บด้วยโคตรได้เปรียบเลย
Thirty seconds left.
อุ้ย
ปี
โดนปะ
หัวมึง
เอ็นที
เล่นพอกันนะเล่นพอกัน
ยังไม่แพนยังไม่แพน
ร้อยห้าร้อย
แล้วไปแล้ว
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
Spike planted.
โดนตาม
ของมีเยอะ
One enemy remaining.
เทกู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 เพชรมากูเพชรมากู
เห็นแล้วนะพี่
ไม่ตามเลย
กูเอง
ก็รอ
Was that important?
Defenders win.
เอาละก็แล้ว